มาตอนกันเลยฮะสำหรับ Call of Duty Modern Warfare Remaster ฮะตอนที่3แล้วสลับมาส่วยเฮ้ยสิทวยสับมาส่วน USMC นะฮะและคราวนี้เราจะได้เล่นเป็น Paul Jackson ในที่สุดสงครามก็เกิดขึ้นฮะ อาซานะขอเรียกแบบนั้นแล้วกันโอเคเราเตรียมบุกแล้ว got down there. <laughs> อันนี้ก็ยังกันในห,หนังเรื่อง Black Hawk Down เลยนะ

มาแล้วนี่ไปไม่ได้ต้องไปทางนี้เฮ้ยนั่นมันไม่ั้งปัดโผผิดปัดอีกแล้วเริ่มพาร์ตมาก็โดนแล้วไม่รู้ฮะใครเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เลงไปชื่อมันก็ไม่ขึ้นเนาะโอเคตามไปอ๋ออะไรชื่ออาสซาร์ป่ะตามหาเขาแล้วจับมันแล้วเราก็ได้ข้อมูลว่ามันหลบอยู่ในสถานีโทรทัศน์แนวแนวนั้นนหละ เอาไปโอเคเ้ยเ้ยนี่เคลียร์โอเคได้เอาแฟกไปโอเคมีไหมมีไหมโอ้ยอยู่นี่เฮ้ยตกใจโอ้ยมันไม่ตายวิวิววิ่งหลบเอื้อ มันเข้ามาประตูอหโอเคเอาใหม่เอาใหมเ,เล่นไปสองพาร์ทไม่ตายสักแอะมาตายเอาพาร์ทนี้เนี่ยนะเฮ้ยอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้อกีกเอ้นึกว่าโดนไปแล้วมาไหมมาไหมนึกแล้วต้องมาอยู่อยู่ในนี้อยู่ในนี้เือ,เอวางไงนี่ โน้ตบุ๊กโอเคเก็บแล้วได้ไรก็ไม่รู้นะฮะไม่เคยสนใจเลยซื้อมาเล่นมันๆเนะี่อุ้ยอุ๊ยอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะเฮ้ย All call signs. Check Okay, clear that. Negative ID over here, sir. No sign of al here, sir. HQ, this is red dog. Target building is secure, but we don't have al Over. Roger that HQ out. we on foot and take down the package there. อยู่ไหนอยู่ไหนมีไหมมีไหมไม่มีตามไปก่อน<ๆ>อุ้ยอ<ๆ>ุ<ๆ>้ยเฮ้ยหลังรถหลังรถ<ๆ>เอาเน้อยหนา<ๆ>ไปกินอุ้ยโดนแล้วตุม้มตุ้มเลยเออดีอยู<ๆ>่บนนะ่ะอุ้ยลม่อน

อุ๊ย,ยขางคนมาตรงนี้มาตรงนี้นี่อุ๊ยหลบหลบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรัวเลยสาดเลย,ยมาทำไมเรียบร้อยเฮ้ยวิ่งมาอีกวิ่งมาอีก เกือบแล้วจะเอ๋โอ้ยไอ้นี่ม oh ีไหมไม่มีเฮ้ยข้างบนอาพีจีอู้หูหลบก่อนเลยหลบก่อนเลย โผล่หัวมาโผล่ห,หัวมาสิเอาทีนี่ก่อนแล้วโผล่มาแล้วยิงซะเรียบร้อยมีอีกไหมอุ้ยลดลด <c oughs> ต้องหลบก่อน <c oughs> ลด ยิงมันอยิงมันโอเคได้ละอยู่ข้างบนอาพีจีบาลเลยอาพีจีระวังด้วยเพิ่งระเบิดมาด้วยเฮ้ยลบโอเคโอเคเราเข้ามา อุ๊ยระเบิดอุ้ยทงหน้าบานเลยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนอนก่อนหลบหลบยอ้ยอุ้ย,ย,ยน้อยหนาไป อุ้ยโดนซะแต่ไม่ตายมีไหมเฮ้ยระเบิดอีกแล้วอุย้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยเกือบแล้วโอ้ยเพื่อนเราโดนแล้วอุย้ยรถระเบิดโถ่เฮยอยู่ตรงนี้ <_ c ười> ลืมไปรถมันระเบิดได้แบบนี้ทุกภาคฮะ <_ c ười> เฮ้ยปว่หัวมาเกือบโดนแล้วระ <_ d oll> ือเบิดอฮ้ยโดนแฟกเคปีนขึ้นมา <_ d oll> จะได้ยิงได้อย่างถนัดหน่อย <_ d oll> okay, อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไหนแค okay, มันไม่อยู่ละน่าจะหมดนล่นแอเคลงลงโอ้ยอยู่นี่รูนุนใกล้หมดแล้วลบลบวนโจนได้โอ้ยอะไรกันนี่ ยิงไปก่อนอยู่นี่โอเคเรียบน้อยนึกว่าตายแล้วโถ่ยข้งล่างข้างล่าง,าง,างไปไหนหมดยังยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่ไหนอีกอยู่นู่น ไม่ตายหรอวะเนี่ยโอเคน่าจะเข้าไปได้แล้วโอ้ยย่ตรงนู้นย่ตรงนู้นหลังรถหลังรถเอาระเบิดไปเอาปัดโท ยิงหูดเดียวกันนี่เยอะอุ้ยเฮ้ยมองตรงอะไรกันเนี่ยวิ้ยโฮ้ย,ย,ย,ยหลบอยู่นี่เอาน้อยหนาไปหลบหลังกล่องนี่แหละ เอาปะท้พวกเดียวกันอล้วโอ้เห็นใครแล้วยิงหมดเลยโอเคถึงแล้วตรงนี้แหละที่มันเอาไว้ใช้ออกอากาศกระสุนเราจะหมดแล้วด้วยมีไหนมีให้เติมมั่งเนี่ย

โอ้ยนี่มันเดินเข้ามาก่อนโดนซะย,ยิงตัวเดียวล่อกเกือบหมดแม็กมีอีกไหมวฮ้ย,ยแม็กสุดท้ายแล้ว โดนไหมวะเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดนกระแทกไหนเอ่ยเก็บปืนมันดีไหมเนี่ยลูกซองเหรอ ลองดูดิเฮ้ยอยู่กันเยอะเลยเออเฮ้ยเฮ้ยิงเข้าไปเฮ้ยเออระเบิดอีกแล้วเฮ้ยอยู่นู่นใช่ไหมไม่โดนเลย อุ้ยแม่โอ้ยโอ้ยฮึมโอ้ยอารพีจีหลบเลยหลบเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอยู่ไหนอีกว่ายางบนน่ะ อืโอ้ยโอเค,อเคได้กระสุนเพิ่มแล้วข่ายุ่งบนยุ่งบนอืมเฮ้ย RPG RPG ใช่ไหมวิ่งไปไหนอุอ้ย อ,นนอยู่ไหนเอา้าประโถยพวกเดียวกันเองอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะนู้นนู้นโว้ย R P G มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่เออโดนไหมมีโหลดแปบ๊บเข้าไปไหนไหนเนี่ยในนี้เปล่าเกมฟิตมันชี้มาตรงเนี้ยไม่ใช่เอาอีกแล้วโโเฮ้ยใครเซฟ ใครเคยเป็นแบบผมมั่งคอมเมนต์บอกด้วยอโอเคเคลียร์แล้วรถถังโอเคไม่ต้องยิงโอเค All in Marines. Stay frosty. โอเคให้มันขึ้นไปก่อนก็ได้ไปเดินแทกมันเดี๋ยวติดอีก <laughs> it's a guna when we gone watch your six devil dog Okay, เดเปิข้าไป,ไ,ปไม่มีใครอยู่แล้วเคลียร์ยรห้องถ่ายทอดสดนะ Score one for military intelligence. Griggs turn that. I got something better anyway. Command this is a The broadcast is a recording. Over. Yeah. ooh Roger that command. Out. Marines, rally up! We got a new assignment. Get your gear and get ready to move Okay. okay. Let's <laughs> go. Okay. 哦，你懂啊。